การให้เกียรติแล้วก็การนอบน้อมครับผม ตกหลุมรักเป็นเรื่องที่ดีครับผมถ้าเรา รักใครสักคนชีวิตของเราก็อยากจะทำอะไรเพื่อเขามากขึ้นฮะ ไม่ต่างจากการโดนเทครับโดนทิ้งอะฮะอ่อยแล้วเขาไม่เอาอะครับ <laughs> เป็นสิ่งที่ ทำให้เราเครียดครับผมทำให้เด็กทุกคนไม่มีความสุขและทำให้เด็กทุกคนหน้าแก่ลงครับผม ความกดดันคือสิ่งที่เราต้องทำแต่บางทีมันอาจจะยากสำหรับเราฮะ ความภูมิใจคือสิ่งที่เรา ทำขึ้นมาด้วยตัวเองและสิ่งนั้นจะเป็นประโยชน์ต่อเราแล้วก็ครอบครัวฮะ พี่ก้องสหรัฐครับผมพี่ชายสุดหล่อของผมเองครับจริงๆก็ไม่ได้หล่อต่างจากผมเท่าไหร่นะครับ หล่อต่างกันนิดนึง เอิร์ธ ตัวผมในเรื่องในซีรีส์เป็นอย่างนี้แต่เกิดฮะ เอิร์ธเป็นคนที่ กวนๆฮะแล้วก็ตกหลุมรักผู้หญิงง่ายครับผมแต่ไม่ใช่เจ้าชู้นะครับตกหลุมรักผู้หญิงง่ายเฉยๆนะฮะแต่ก็โดนผู้หญิงเทมาตลอดคือไม่เคยสมหวังกับความรักแต่เป็นคนที่ทุ่มเทกับความรักสุดตัวครับแต่ก็ผิดหวังทุกครั้งฮะ หนังโป๊สิ่งที่คู่ควรกับผู้ชายไทยทุกคนนะผม